ในช่วงทุกเย็นวันเสาร์นักท่องเที่ยวจะมารวมตัวกันที่ตลาดเขมราฐธานี หรือที่รู้จักกันในชื่อถนนคนเดินเขมราฐที่เพิ่งถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งใน 10 ตลาดบก 6 ตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทย โดยกระทรวงวัฒนธรรม ที่จะมีการเปิดโครงการขึ้นในค่ำคืนนี้ทำให้บรรยากาศในช่วงเย็นที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความคึกคักครับ ตลาดเขมราฐธานีแห่งนี้ตั้งอยู่บนถนนวิสิตศรีอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ถนนสายวัฒนธรรมแห่งนี้มีความโดดเด่น โดยอาคารบ้านเรือนเก่าแก่ที่สร้างจากไม้ และยังคงถูกอนุรักษ์ไว้ ซึ่งบางหลังนั้นมีอายุร่วม 200 ปี ประกอบกับในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้อากาศเริ่มเย็นและมีลมพัด เหมาะแก่การเดินช็อป เดินชิม เดินชิลเป็นอย่างมาก โดยตลาดแห่งนี้มีการตั้งร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน ผ้าฝ้ายย้อมคราม เสื้อผ้าพื้นเมือง อาหารพื้นบ้าน ของที่ระลึกต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอเขมราฐ และอีกหนึ่งจุดเด่นของตลาดเขมราฐธานี คือการแสดงศิลปะวัฒนธรรม การฟ้อนรำพื้นเมือง โดยคนในชุมชนและอำเภอเขมราฐได้รวมตัวกันมาแสดงการฟ้อนรำพื้นเมืองให้นักท่องเที่ยวได้ชม นางรำทุกคนมารำทำการแสดงด้วยใจจิตอาสา ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถร่วมสนุกฟ้อนรำกับคณะได้ด้วย ถือเป็นเสน่ห์ของการท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะมัดใจนักท่องเที่ยวให้กลับมาอีกครั้งได้อย่างแน่นอน ครับไม่ทราบว่าคุณแม่มาจากที่ไหนครับ
มาจากเชียงใหม่เจ้า
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่วันนี้มาครั้งแรกเลยไหมครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพราะได้แบบมาเจอ อะไรไม่คิดว่าจะมีคนมากหน้าหลายตาขนาดนี้นะคะ ก็มาดูวัฒนธรรมของที่นี่บอกโอ้ตื่นตาตื่นใจมากเลยแบบการแต่งกายหรือว่า ความที่อนุรักษ์ของพื้นที่สถานที่แห่งนี้นั่นนะคะ
แล้วจากที่คุณแม่เดินมาเนี่ยคุณแม่ประทับใจอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ก็หลายอย่างนะคะผู้คนก็ดูว่า เป็นระเบียบดีขึ้นแล้วที่ประทับใจก็คือทางนี้เขาเก็บอนุรักษ์เรื่อง ตึกนะคะเรื่องตึกบ้านช่องคือเป็นวินเทจที่ว่าไม่ปรับปรุงอะไรมากมายคือยังเก็บอนุรักษ์ดั้งเดิมไว้อยู่นะฮะซึ่งดูว่าเป็นสวนสวยงามมากนะฮะ
ถูกใจคุณแม่ขนาดนี้ถ้ามีโอกาสอยากกลับมาอีกไหมครับ
แน่นอนค่ะแน่นอนเราต้องกลับมาอีกเรื่อยๆนะฮะ
คุณแม่ขายสินค้าเกี่ยวกับอะไรครับ
สินค้าจะเป็นพวกผ้ามัดหมี่ย้อมคราม แล้วก็ย้อมเปลือกไม้ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับนำสินค้าชุมชนมาขายในตลาดแห่งนี้ขายดีไหมครับ
ก็ทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะทำให้เราขยันขึ้นว่าอยากจะทำอันนี้อันนี้มาให้นักท่องเที่ยวเห็น แล้วก็ นำรายได้ให้กับชุมชนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อยากให้คุณแม่ฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
ก็อยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะ มาเที่ยวอำเภอเขมราฐที่ถนนคนเดิน เรามีวัฒนธรรมมากมาย แล้วก็จะมีผ้าทอมือสวยๆซึ่งชุมชนได้ออกแบบและพัฒนาต่อยอด เป็นแฟชั่นใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะใส่ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น หรือกลางคนหรือผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ชุมชนเราได้พัฒนาต่อยอดทำแฟชั่นขึ้นมาใหม่ มีครบทุกยุคเลยค่ะ
บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อวันนี้รู้สึกครึกครื้นมากค่ะ เพราะว่า ผู้คนค่ะมาเที่ยวค่ะ วันนี้มีงานค่ะ เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวค่ะ เขมราฐธานีค่ะ ถนนสายวัฒนธรรมค่ะ
แล้วถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยคนจะเริ่มเยอะช่วงกี่โมงครับ
จะเริ่มคนจะเริ่มมาเดินจริง ๆ ประมาณ5 โมงเย็นค่ะ เพราะว่ามาเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแดดมากพ่อค้าแม่ค้าก็จะเริ่มตั้งร้านตอนบ่าย 2:30ค่ะ
แล้วตลาดเขมราฐธานีเนี่ยมีจุดเด่นต่างจากตลาดอื่นยังไงครับ
เท่าที่เคยไปสัมผัสที่อื่นมาแล้วนะคะ จากถนนคนเดินเชียงคานแล้วก็ถนนคนเดินบ้านตัวเองค่ะ เขมราฐธานีที่นี่นะคะจะต่างจากที่อื่น เพราะว่าเรามีวัฒนธรรม มีการรำและก็การแสดงอะไรต่างๆ ที่ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวค่ะ
สำหรับตลาดเขมราฐธานีแห่งนี้ได้ถูกยกเป็น1ใน10 ตลาดบก 6 ตลาดน้ำสืบสานวัฒนธรรมไทย โดยในค่ำคืนนี้นางยุติกาอิสรางกูลณอยุธยา รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ได้เป็นประธานเปิดโครงการ 10 ตลาดบก 6 ตลาดน้ำซึ่งโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในพื้นที่ สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับประชาชน และเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม ที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวอีสาน ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัส และสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวได้ไม่รู้ลืม
ประทับใจทุกอย่างนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเขมราฐด้วยนะคะค่ะแล้วก็มีโอกาสได้มาร่วมในพิธีเปิดตัวตลาดแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ประทับใจผู้คนนะคะบรรยากาศแล้วอากาศก็เย็นสบายค่ะ แล้วผู้คนก็มีไมตรีจิตยิ้มแย้มต้อนรับแจ่มใสนะคะ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสเดินรอบๆนะคะ แต่ชอบในเรื่องของสภาพแวดล้อมอาคารตึกก็เป็นตึกเก่านะคะ เป็นอาคารไม้ตึกเก่า แล้วก็ยังคงอนุรักษ์แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์มีชุมชนแล้วหมายถึงว่าพิพิธภัณฑ์ชาวบ้านด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะทำให้รู้รากประวัติศาสตร์แล้วก็รู้ความเป็นมาของตลาดถึงแม้ตลาดแค่10 ปี แต่ก็เหมือนกับ อยู่มาก็คิดว่าจะอยู่สืบๆต่อไปอีกยาวๆค่ะค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยตัวเอง สามารถมาได้ทุกเย็นวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ แต่พิมพ์ขอกระซิบบอกนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่วางแผนจะมาค้างคืนที่นี่ พิมพ์แนะนำให้จองที่พักก่อนล่วงหน้า เพราะว่าที่พักบริเวณตลาดจะเต็มค่อนข้างเร็ว ด้วยปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ครับ